มาค่ะทุกคนวันนี้จะพามาไหว้พระนะคะ ที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ องค์พระสวยงามเลื่องชื่อมากนะคะ นี่เห็นไหมคะ องค์พระสวยงามเด่นตระหง่านอยู่กลาง อยู่บนภูเขาเลยนะคะ สถานที่โดยรอบก็สวยงามแบบนี้เลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ หลายๆคนก็คงเคยชมกันหรือเคยไปมาแล้วนะคะ แต่ต่อให้คุณเคยไปมาแล้ว ทุกคนก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยงามมาก อยากไปอีก ช่วงที่เจ๊มานี่ก็มาตรงกับที่มีงานบวชด้วยนะคะทุกคนบวชเป็นพระราชกุศลนะคะ ให้องค์สมเด็จพระเทพนะคะทุกคน สวยงามแบบนี้เลยค่ะ มีขบวนแห่ ถือว่าเป็นบุญของเจ๊โอมากเลยนะคะ มาในวันเดียวกับที่เขาจัดสามบวชกันทั้งสามเณรทั้งพระเลยนะคะ บวชให้องค์สมเด็จถวายองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ เนื่องในเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของท่านนะคะ สถานที่ก็สวยแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ รู้สึกปลาบปลื้มใจมากขนลุกเลยค่ะ คนเยอะมากวันนี้ เพราะคนมาทำพิธีแห่นาคกันนะคะ นี่ค่ะสถานที่วันนี้คนสวย คนเยอะ คนสวยๆงามๆก็มากันเยอะค่ะ ตกแต่งสถานที่ก็สวยงามแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ แล้วมีการโปรยทานกันด้วยนะคะ เจ๊โอยังเก็บเหรียญที่เขาโปรยมาบูชาเลยค่ะ หลวงพี่หลวงพ่อก็โปรยทานให้ชาวบ้านกันด้วยนะคะ ทั้งแบงค์ร้อยแบงค์20กันเลยค่ะ แต่เจ๊โอก็ไปไม่ถึงตรงที่เขาเก็บกันนะคะ เจ๊โอก็จะเก็บเฉพาะเหรียญเป็นรูปดอกไม้รูปอะไรพับต่างๆ สวยงามมาบูชาค่ะ เวลามีงานบวชถ้าเจอแบบนี้ก็เอามาบูชาได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ จริงๆแล้วเจ๊โอมาศึกษาดูงานการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ แล้วก็ทางคณะโรงเรียนพระดาบสนำโดยท่านผอ.แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็พามาแวะไหว้พระกันด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศสนุกสนานมากค่ะ สวยงามมากอยากมาอีกค่ะ นี่เลยองค์พระก็สวยมาก เจ๊โอว่าเป็นครั้งแรกนะคะเนี่ย สวยงามขอชักภาพไว้เป็นที่ระลึกก่อนนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนคงได้มาชมมาเที่ยวกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ